สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ Channel Power of Price นะครับ วิเคราะห์กราฟประจำสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ราคาทองคำและค่าเงินประจำวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ การวิเคราะห์ก็จะเป็นการวิเคราะห์เชิงเทคนิค เพื่อหาแนวโน้มที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนทำกำไรในตลาดนะครับ ก็เริ่มต้นการวิเคราะห์ด้วยราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำนะครับ จากสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดแรงเทขายในช่วงเริ่มต้นสัปดาห์เลยนะครับ เทขายลงมาร่วมร้อยเหรียญนะครับ แล้วก็มากลับลงมาทดสอบโลเดิมนะครับ ใน Time Frame Day นะครับ จุดนี้นะครับ หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะครับหลังจากเกิดแรงเทขายลงมาก็เกิดการพักตัวนะครับ วิ่งอยู่ในกรอบไซด์เวย์นะครับ แล้วก็มีการเบรกกรอบขึ้นมาในวันศุกร์นะครับ แล้วปิดปิดตลาดที่ราคา หนึ่งพันเก้า เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ ราวๆนี้ แต่ขึ้นไปทำไฮที่ เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหกนะครับ ในตอนนี้ถ้าเราดูใน Time Frame เอช โฟร์ กับ Day วัน นะครับ ประกอบกันนะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยยังอยู่ในภาพของ Up Trend อยู่นะครับ แล้วก็ถ้ายังไม่สามารถปิดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ หรือหลุดลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ภาพของเอ่อ up trend ก็ยังอยู่นะครับในตอนนี้ แต่เพียงแต่ว่าในตอนนี้ราคายังไม่สามารถทำ high ใหม่ที่ทะลุเส้น downtrend ตรงนี้ไปได้นะครับ ซึ่งกรอบตอนนี้ก็มันก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญพอดีนะครับเอ่อหนึ่งร้อยกว่าเหรียญนะครับ ราวๆนี้นะครับ ถ้าสำหรับผู้เล่นฝั่งบายนะครับ ยังสามารถย่อซื้อตามแนวรับได้นะครับ เราถ้าเราขยับลงมาดูใน time frame เอช วัน เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยทำโลสูงขึ้นหรือยกโล สูงขึ้นนะครับผม ก็เป็น lower high สูงขึ้นตรงนี้เราก็จะเห็นเป็น เส้น up trend อยู่ตอนนี้ถ้าถ้าเกิดว่าเรา รอจังหวะ buy รอจังหวะซื้อทองคำนะครับ เราก็อาจจะรอราคาย่อลงมาตามแนวเส้นนี้ได้ราวๆเอ่อหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ถ้าต่ำสุดก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่านี้ ต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ก็แนะนำให้หยุดหยุดหยุด buy ก่อนนะครับผมสำหรับ ผู้เล่นฝั่ง buy นะครับ แล้วก็ สำหรับ ผู้เล่นฝั่ง buy สิ่งที่เราต้อง สังเกตก็คือจุดที่เป็นจุดเบรก แนวรับเก่านะครับ อยู่ในช่วงบริเวณ แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีแรงขึ้นไปติดอยู่แนวต้านนี้แล้วเรา ต้องมาสังเกตดูว่าราคาเนี่ยจะผ่านทะลุขึ้นไปปิดเหนือเส้น แนวต้านนี้ได้ไหมนะครับสำหรับผู้เล่นฝั่ง buy นะครับ ก็ยังคงต้องสังเกตแนวต้านนี้ให้ดีเพราะว่าเป็นจุดที่เทขายกันลงมาค่อนข้างแรงแล้วก็ผ่านทะลุ แนวรับ ที่เป็นจุด break high เดิมนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ตอนนี้มันกลายเป็นแนวต้านแล้วนะครับ มันก็ต้องมาดูว่าถ้า มีแรงซื้อขึ้นมามันจะปิดเหนือ เส้นราคานี้ได้ไหมนะครับผม สำหรับผู้เล่นฝั่ง buy นะครับตรงบริเวณแนวแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เอ่อ ขออภัยครับสำหรับผู้เล่นฝั่ง sell นะครับ จุดบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยมันก็เป็นจุดสำคัญที่ถ้าเกิดว่าเรารอ เอ่อจังหวะที่จะเข้าเข้าออเดอร์ sell นะครับเราก็ต้องมารอดู แท่งเทียนแรงขายแถวแถวบริเวณแนวต้านนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสาม นะครับ ขึ้นไป อย่าให้ ทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับถ้าเกิดทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เนี่ย ฝั่ง buy ก็จะกลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ ถ้ามีสัญญาณขายหรือสัญญาณแท่งเทียนแรงขายบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถ้ามีแท่งเทียน pin bar หรือ engulfing ตรงบริเวณ แนวต้านเหล่านี้เราก็ อาจจะเสี่ยง เข้า sell ทำกำไร ฝั่ง sell ลงมาได้นะครับถ้ามีสัญญาณขายลงมาก่อนนะครับผม โอเคถ้าแนวโน้มในตอนนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะขยับลงมาในทำขยับขึ้นมาลงเอ่อขยับขึ้นมาใน time frame ใหญ่นะครับขอไป ขยับขึ้นมาใน time frame ใหญ่แล้ว ถ้าเกิดเป็นแนวโน้มลักษณะที่ว่าทะลุขึ้นไป หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ ผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ไปได้นะครับผมก็มองว่า มันน่าจะวิ่งขึ้นต่อเพื่อที่จะไปขึ้นไปทดสอบกรอบด้านบนของมัน ที่อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นแนวโน้มลักษณะที่ว่า ขึ้นมา หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็มีแรงขาย ตบกลับลงมาอีกลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็มองว่า ราคาเนี่ยอาจจะกลับลงมาทดสอบโลเดิม ของ Time Frame Day นะครับแล้วถ้าหากว่า ทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ลงมาได้นะครับเราอาจจะได้เห็นราคาทองคำกลับลงมาทดสอบ ใน ราคา หนึ่งพันแปดร้อย ได้นะครับถ้า ทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ลงมาได้ก่อนนะครับแต่ในตอนนี้ภาพของมันน่ะยังคงเป็น up trend อยู่นะครับแล้วก็ยังไม่ เอ่อยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่เสียภาพของ up trend ไปนะครับนอกจากว่าราคาจะหลุด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ลงมาได้นะครับ ก็ มุมมองเทคนิคของทองคำในสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม มาที่คู่ค่าเงินบ้างนะครับ Euro ยู เอส ดี นะครับ สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมามีแรงเทขายจาก จุดแนวต้าน หนึ่งจุดหนึ่งแปดเก้าเก้าเจ็ด เทขายลงมานะครับ แล้วก็กลับลงมาทดสอบใกล้ๆแนวรับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสามห้าเก้า มี แรงซื้อขึ้นไปดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับในสัปดาห์นี้น่าจะมองกรอบอยู่ที่ แนวต้าน หนึ่งจุดหนึ่งแปดหกสี่ศูนย์ และแนวรับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสามห้าเก้า นะครับ ถ้าหากว่าราคายังไม่สามารถทะลุ จุดแนวต้านนี้ไปได้นะครับยูโรอาจมีการปรับตัวอ่อนค่าลงมานะครับแต่ว่า น่าจะลงมาทดสอบ ในบริเวณ หนึ่งจุดหนึ่งแปดแปด แปดสอง แถวๆนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปดศูนย์แปดสอง ประมาณนี้นะครับ คู่นี้ก็ต้องตามดูกัน อีกครั้งหนึ่งแต่ว่า ถ้าเราจะ เล่นเนี่ยเรา เสี่ยงเสี่ยงขึ้นมาเนี่ย ขึ้นราคาปรับตัวสูงขึ้นเราก็หาจังหวะเสี่ยงขายเสี่ยงเซลล์ลงมาดีกว่าแล้วถ้าหากว่า ราคาปรับตัวอ่อนค่าลงมาใกล้ๆ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดห้าร้อย ประมาณบริเวณนี้เราค่อยหาจังหวะ เล่นฝั่งบายนะครับสำหรับคู่เงิน ยูโร ยู เอส ดี นะครับผม คู่เงินถัดมานะครับตัว จี บี พี ยู เอส ดี นะฮะ ถ้าเราดูใน Time Frame Daily นะครับเราจะเห็นว่า ภาพเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงของ Uptrend นะครับ แล้วกรอบของ Channel ด้านบนที่มันอาจจะกลับขึ้นไปทดสอบ เป็นเป้าของมันนะครับ น่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสามเจ็ดสี่เจ็ด นะครับสำหรับคู่เงิน จี บี พี ยู เอส ดี นะเพราะว่า จากสัปดาห์ก่อนก็ทะลุ กรอบของแนวต้านที่มันเป็นกรอบไซด์เวย์นะครับทะลุขึ้นมาแล้วก็ราคาเนี่ยกลับลงมา ทดสอบจุด ที่เบรก แนวต้านนั้นก็คือ หนึ่งจุดสามหนึ่งห้าศูนย์ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีแรงซื้อขึ้นไปมันก็อาจจะวิ่งขึ้นไปต่อได้นะครับสำหรับคู่เงิน จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ ก็มอง มองแนวต้านอยู่ที่ด้านบนนะครับแล้วก็แนวรับเหรอครับแนวรับก็จะอยู่ที่ เส้น บริเวณ หนึ่งจุดสองแปดห้าสามศูนย์ นะครับ แล้วถ้าเราจะเล่นระยะสั้นน่ะ ผมก็มองว่าย่อซื้อ แถวแถว หนึ่งจุดสามศูนย์ แปดร้อย บริเวณนี้นะครับ สำหรับคู่เงินนี้นะครับผม สำหรับ คู่เงิน ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ เราดูใน time frame ใหญ่นะครับ time frame day นะฮะตอนนี้ สัปดาห์ก่อนเราหา เรารอจังหวะแรงซื้ออยู่ที่ บริเวณ หนึ่งศูนย์สาม หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับที่ บทวิเคราะห์จากสัปดาห์ก่อนนะครับตอนนี้มีแรงซื้อขึ้นไป นะครับแล้วก็ค่อนข้างมีแรงด้วยนะครับปรับตัวขึ้นไป ชนตัวแนวต้านเก่าแนวต้านเดิมซึ่งเป็นดาวเทรน ของมันนะครับที่ หนึ่งศูนย์ห้า เจ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับ ก็เกิดแรงขายลงมาในตอนนี้ผมว่ามันน่าจะมีกรอบของมันและอาจจะวิ่งในกรอบ บริเวณ หนึ่งศูนย์ห้าถึงหนึ่งศูนย์สาม ไม่เกินไม่ไม่เกินนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับก็เดาว่า น่าจะวิ่งในกรอบราวๆ สองพันห้าร้อย จุดหรือ สองร้อยห้าสิบ pips นะครับสำหรับคู่เงิน ยู เอส ดี เจ พี วาย ในตอนนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดมีการย่อตัวลงมาแถว หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สาม บริเวณนี้เราก็หาจังหวะซื้อ แล้วก็กรอบด้านบนยังคงยึดอยู่ที่แนวต้าน หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดร้อย นะครับ ถ้าเราจะเอ่อเล่นฝั่ง sell นะครับสำหรับคู่เงินนี้ก็ดูที่ หนึ่งศูนย์ห้า ขึ้นไปนะครับผม ก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็จะฝาก Forex ไว้แต่คู่เงินที่เป็นคู่เงินหลักนะครับ Major Pairs นะครับ ก็ฝากไว้ สาม คู่นะครับผมก็สัปดาห์นี้ก็ขอให้ทุกคนพอร์ตฟ้านะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทำกำไรได้เยอะๆเลยนะครับ ก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ